โอ้มีมีมีคนมายิงตีนกขวกเห็นหูจุดโปดจุดเป็ดเบิด
จังเจ
เบิ่งคือเอาใบไม้มันมีแต่หูคือหูลูกปืนนี่แหละอืมมันยังยืนตัวได้ปะ
มันตั้งพูดอันนี้เบอร์อันนี้นะมันไงอยู่ลุ่มนี่ก็จะปะจะแปดจะป้องจะแป้งนี่นะโอ้
หนึ่งสองสาม
โตได้โตแน่แล้วมันได้นกตัวตัวได้นะ
อืม
ยิงลูกปืนมาเป็นร้อยแล้วมั้ง
โอ้ไก่โผดจนว่าใบไม้ตกอุตส่าห์ว่าเบียร์ใบไม้บ่ถึกการมันซ้ำหาตกเบิด
เป็นไงเข้าแล้ววะ
อืมแต่ว่าขึ้นเทิงนี่เบิ่ง
หันขึ้นแล้วนะหันมันขึ้นถึงนะหันขึ้นก่อนขึ้นแล้วเดี๋ยวให้หันขึ้นนะบ่ได้หันลงนะ
อืมได้ละเฮ้ยบ่เห็นมันไปทางใด
ทำอิดว่าสิมายิงนกได้ เขาโทรหาว่ามาฟาดสุกนกเขาหลายว่าซั่น บัดมาเบิ่งตัวจริงมันบิดอยู่
บ่เห็นเลย
เดี๋ยวจะมาเบียร์ปืนพอดีเบียร์ปืนจะได้เข้าเป้าครับ
กลัวเอานกปีดว่ะ
ครับโทรหาเรามีเวียกจะได้กลับก่อนมาน่าจะสมายิงทุกคน
โอ้นกพวกนกควก
น่าติดตามไปเหมือนกันคนนี้
นี่
ก็จะได้ออกเมียแล้วกันไม่น่าจะได้มายิงเพราะว่าหมากมันก็บ่ทันสุกเนาะ
อ๋อ บังไม้หน่อย
มาได้ยิงนกตัวหนึ่งตกเลยก็บ่เห็นโอเค
เอ้าบ่มีลูกว่ะ
นี่ไปกันไปเจอแล้วเขาก็โทรหาเรามีเวียกจะได้กลับก่อนไม่น่ากัน
อืมอืมบังไม้เอา
ไม่น่าจะให้มันไหมแต่มันยังบ่ทันสุกเนาะ
บังหมดสองตัว